อันนี้คืออัดยังวะเนี่ย อัดแล้วอ่ะ หวัดดี ไอ้เหี้ยไม่ใช่หวัดดี วัยรุ่นอุปกรณ์ ใช่พวกมึงนั่นแหละ งงใช่ไหมทำไมเป็นวัยรุ่นอุปกรณ์ เพราะว่า คุณเข้ามาดูคลิปนี้ เพราะคุณมีเครื่อง 3D Print แต่ว่า จอเจ๊งใช่ไหมนั่นแหละวัยรุ่นอุปกรณ์ ก็ อยากรู้วิธีแก้ป่ะ จะสอนให้ครับผมไปมาดูกันวิธีแก้อันดับแรก ปิดเครื่องอันนี้ แล้วก็ถอดไอ้จอเวนเนี่ย ถอดไอ้จอเวนเนี่ย ด้วยออก อันดับแรกเราต้องแกะฝาข้างหลังออกก่อนซึ่งอ้าวเชี่ยไม่มีไขควง เอาเป็นว่าจริงๆมันอยู่ตรงนี้แล้วกัน มา
ใช่ครับทุกคนเห็นผมหยิบไขควงหัวแบน ซึ่งจริงๆต้องใช้ไขควงหัวเหลี่ยม ซึ่งผมเคยแกะไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย เป็นไงครับความฉลาด
อ้าว ไอ้เหี้ยหัวเหลี่ยมนี่หว่า แกะไปแล้วรอบนึง
ตอนแกะทุกคนก็ระวัง ด้วยระวังตัวล็อกน็อตมันจะหักนะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่แกะออกมาผมไปงัดแรง ทีนี้มันหักเลยคราวนี้ที่แกะให้ดูก็ จะเห็นว่าน็อต2ตัวบนมัน ใช้ไม่ได้มันหักไปก็ระวังตอนแกะด้วยอย่าไปงัดมันแรงมาก ทีนี้พอแกะเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะเห็นเป็นเหมือนตัวหนังสือยึกหลายๆตัวกับตัวอักษร เอ้ยมันเหมือนตัวเดียวกันนี่หว่า ตัวหนังสือกับ ตัวเลข ให้จำ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ที่อยู่หน้าตัวเลขอะจำเอาไว้ให้ดีเพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับตัว ซอฟต์แวร์ที่เราจะต้องโหลด
โอเคเดี๋ยวจะมา บอกวิธีลง driver จริงๆมันก็คือ wallpaper นั่นแหละก็อันดับแรกนะครับก็ดาวน์โหลดโค้ดก่อน โค้ดก็ ทั้งหมดนี่เดี๋ยวจะแปะไว้ใน description ผมเอามาจากช่อง YouTube ช่องนี้ BV3D ช่องนี้นะโอเคเขาจะดูเพิ่มก็แล้วแต่ ก็ดาวน์โหลด zip อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว เปิดออกมาก็จะแบบหนึ่ง เปิดออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้ โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูตรงนั้นมาดูตรงนี้ก่อน ไปดับเบิลคลิกที่ display asset แล้วเราก็ จำบอร์ดเมื่อกี้ที่เราแกะได้ไหมก็เอามาดู ว่า
มันหน้าตาเหมือนอันไหน ถ้าหน้าตาเหมือนไหนก็จำชื่อไป อย่างนี้ก็เป็น DWIN ก็หน้าตาแบบนี้อะไรนี้ก็ แล้วแต่ ของแต่ละคน เนาะ โอเค ของผมเป็น TJC Display จำเอาไว้จำของตัวเองไว้ แล้วก็เปิดไปที่เดี๋ยวมาคลิกเข้าไป ไปที่ Display Asset เสร็จปุ๊บ ทีนี้ถ้าเป็น TJC อ่ะ มันจะอยู่หน้านี้เลย แล้วเป็นคลิกเข้าไป แล้วก็เซฟอันเนี้ยลากอันเนี้ยลง SD card SD card อันนี้ผมลากลงไปแล้ว เดี๋ยวค่อยทำ แล้วลง SD card แล้วก็ eject ไปได้เลย แต่ว่า SD card เนี่ยต้อง format ก่อน format เปลี่ยนเป็น 4096 แล้วก็ start ก็ start format ไปเลย อันนี้ทำให้ดู โอเค เสร็จปุ๊บ แล้วก็ลากมาเลย แต่ของตัวอื่น มันจะไม่ได้อยู่หน้า มันจะไม่ได้อยู่อันนี้ ถ้าเป็นของ dwin มันจะอยู่ในนี้ เนี่ยมันก็จะเป็น dwin dot เอ้ย dwin underscore set ก็ลากอันนี้ลงเหมือนเมื่อกี้เลย ลากลงเสร็จแล้ว ก็ eject แค่นี้เลย แล้วก็ไปเสียบ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเสียบต่อ เอ้ย ไม่ใช่ไปดูเสียบต่อ <laughs> เดี๋ยวก็ไปดูต่อก็ได้ว่าทำยังไงต่อ
แล้วต่อไปเราก็จะเอา SD card ตัวนี้ใส่เข้าไปใน ไหนวะ นี่ โฟกัสสิเฮ้ย เอ้ย เรียบร้อย
เสียบ SD card เสร็จปุ๊บก็เอาจอไปต่อกับสายแพรที่เป็นสายต่อกับจอ แล้วก็กด สตาร์ทเครื่อง รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน้าสีขาวขึ้นมา พอขึ้นหน้าสีขาวเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆ พอมันรันไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้น พอมันอัพถึง มันเขียนว่า 100% เราก็ปิดเครื่องได้เลย แล้วก็เอา SD card micro SD card ออก แล้วก็ปิดฝาหลัง
แล้วก็
มีใครเห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับ ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ตอนกำลังตัดคลิป ผมลืม micro SD card ทิ้งไว้ในหลังจอ รื้อครับรออะไรครับ และความยากตอนรื้อก็พอๆกับตอนรื้อแกะจอมาซ่อมนั่นแหละ ฉลาดจริงๆเลย โอ้โห รื้อเสร็จแล้ว กลับไปประกอบใหม่ให้ได้เหมือนเดิมครับ ไป The Flash มาอีกแล้ว ลุย พอประกอบจอเสร็จปุ๊บก็เอาไปต่อเหมือนตอนที่ เราอัปเดต ซอฟต์แวร์ของจอเลย ก็พอเอาจอไปเสียบสายแพ กับบอร์ดเสร็จปุ๊บก็กดเปิดเครื่องได้เลยครับ ใช่ครับผมคิดว่าทุกคนตกใจกับเลขอุณหภูมิ ที่ ค่อนข้างจะแปลกของเครื่องผม ใช่ เพิ่งเห็นเหมือนกันครับเพิ่งเห็นตอน ซ่อมจอเสร็จ คิดว่าน่าจะเป็นที่ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ bed กับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิตัว nozzle เพราะว่า ผมใช้ Ender 3 V2 Neo แล้ว ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ห้ามเปิดอุณหภูมิ nozzle สุดกับ bed เยอะสุด อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่าผมเปิดอุณหภูมิ bed 100ตลอดเลย แล้วก็อุณหภูมิ nozzle เป็น 240 เพราะผมปริ้นเพจ G ทีนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันพังเพราะว่า เปิดอุณหภูมิสุดหรือเปล่า ก็ตอนนี้สั่งของจาก Motherland จาก AliExpress กำลังมาส่งอยู่ ก็ถ้ามาส่งเมื่อไหร่แล้วซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมีคลิปเปลี่ยน ให้ดูอีกคลิปหนึ่งแน่นอนครับ